ผีเสื้อดูล็อกข้างนอก ไอ้เหี้ยสัตว์ บางอย่างเนี่ย ไอ้ออยที่ว่าเป็นเนี่ย เมื่อก่อนมันก็ไงก็ครบ คืองั้นอันนั้นก็มาทำหน้าที่กับในหลักไม่ต่างจากไอ้นี่ไง ทีนี้ก็เอาในหลักที่เป็นเนี่ย เอามาตั้ง คือว่าไง เขามีลูกมีผัวแล้ว คือใช้คนที่มีลูกมีผัวเนี่ย มาเป็น อะไรคือหมาตำรวจ นั่นแหละ แค่นั้นแหละคือสิ่งที่เป็นทาง นี่มันสมควรหรือไม่ ไอ้เหี้ย ไอ้ชาติชั่วที่มันเอาคำว่าหมาตำรวจมาอ้างในสิ่งที่เป็นทางของเจ้าหน้าที่ที่เป็นเนี่ย บางอย่างเขาเป็นในด้านที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าทางของ จะบอกว่าเป็น ปปส. มันก็ไม่ผิด เพราะนั่นคือแนวทางที่ว่าเป็นมิตร เขาไม่ได้เป็นศัตรู อะไรคือแนวทางที่เป็นผิด ผิดที่อยู่ในอะไรเป็นเนี่ย เอาอ้างว่าเป็นปู่ อ้างว่าเป็นนู่นเป็นนี่ อ้างว่าเป็นไอ้เหี้ยสัตว์ ถึงสิ่งดีๆ เป็นแนวทางของเอ ก็เขาเรียกว่าไง มันเป็นหลักที่เรียกว่าเป็นไง ก็เป็น ปปส. แล้วก็ไม่ต่างจาก ปปส. ที่เป็นแนวทางของ ปปส. แล้วดูแลกับในด้านที่เป็นระบบ อย่าให้มันแยกกับในสิ่งที่เป็นเนี่ย เมดิซีนคือเมดิซีน นั่นคือการรักษา อะไรคือแนวทางที่เป็น ว่าทางนู้นน่ะเขามีพระจันทร์เต็มดวง อะไรคือแนวทางที่เป็นบ้านอยู่ที่นู่น สปป. แล้วก็ทิศทางอยู่ที่บ้านทุ่ม นั่นคือทางที่เป็น อะไรคือศรีปทุมมา อะไรคือแม่ศรีปทุมมาที่เป็นเนี่ย เพราะว่าของเราเนี่ย ปู่นาคราช ไอ้ปู่นาคราชที่เป็นเนี่ย ของเขาก็มี มันคือทิศทางของเขาอะ มันคือยินหยาง นั่นคือทางที่เป็นระบบของไง ต่างที่มันไม่สมควรจะเป็นต่าง แต่เหี้ยพวกเนี้ย ตั้งแต่ทำท่อที่ราชทูตของ สปป. แล้ว สังเกตหลายๆ อย่างผิดเพี้ยนไปเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นระบบที่เป็น ทีนี้ก็เอาในสิ่งนั้นมาทำใส่ให้ที่นี่ไปเป็นเนี่ย เหมือนไอ้ออยที่ว่าเป็นเนี่ย เอาลูกเอาที่อย่าง ทำไมถึงมีปัญหาที่ด้านที่เป็นเนี่ย ทำไมให้ผู้หญิงไปทำงานกลางคืนอย่างนั้น เขาเรียกว่าทางที่เป็นเนี่ย หนึ่งคือมาหาเพื่อนมาหาสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าทางที่เป็นระบบของไง ต้องดูแล แล้วก็ดูในหลักหลายๆ อย่างที่เป็นทางของไง ของ ปปส. ที่เป็นทางของประเทศเพื่อนบ้าน นี่ไม่ใช่ของเรา แต่เหี้ยพวกนี้เอาสิทธิ์ของเขาไปสวมใส่อ้างว่าเป็น เกี่ยวกับ ถ้าเกี่ยวกับการรักษาที่เกี่ยวกับในด้านเป็น เขาไม่ได้เป็นตัวร้าย เขาอยู่ในหลักเป็น ก็รู้อะไรคือใช่ไม่ใช่ มันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย ผมไม่ได้มาหลอก ผมไม่ได้เหมือนคนไทยที่มันอ้างว่าพูดกูเป็นเมียนมา กูเป็นอย่างนี้ แต่เป็นอ้างอันนี้เมีย อันนี้เมีย แล้วนี่คือหมา เอาวางไว้กับสิ่งเหี้ยสัตว์ ยิ่งดีกูก็ว่าดี แต่เหี้ยนี่คือหลักที่เป็นญาติเหรอ โอ้ย ก็เอาพระเนี่ย อะไรคือประเทศเมียนมา อะไรคือพระ อะไรคือหมา อ้างว่าเป็นหมาดำ อะไรคือหมาดำ อะไรคือสุนัข มึงพาดพิงไปในสิ่ง อะไรคือหมาดำรู้ไหม อะไรคือหมา อะไรคือดำ มึงพูดถึงดำไหน ดำที่สีหรือดำที่เป็นแบบไหน อะไรคือควัน อะไรคือดำ อะไรคือมัน ไอ้เหี้ย เราคงมาที่แล้วเรื่องของเขาที่เป็นแนวทางของทิศทางนั้น เหี้ยนี้หมา ไอ้คืออะไรนะ ยิ่ง ดีกูว่าดีแล้วแต่เหี้ยนี่มันเกินไป อะไรคือหลักผีเสื้อ ของแปะใส่เจนนี่ เหี้ยให้เจนนี่ไปเป็นอะไร นั่นเขามีผีเสื้อ นั่นคือตำแหน่งของไอ้ คนของเขาเนี่ย ไอ้คือหลักบัตเตอร์ฟลาย อะไรคือบัตเตอร์ฟลาย อะไรคือบัตเตอร์ฟลายที่อยู่ในเป็นทางที่เป็นเนี่ย ก็มีช่วงเวลาที่เป็นอะไรคือ ค่าน้ำนมและทุกอย่าง เขาเป็นในด้านที่เป็นการ ของเขาทางของเขา อะไรคือแนวทางที่เป็นโลกที่เป็นเนี่ย คือทิศทางของเจ้าหน้าที่ปปส. จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมันก็เรื่องของเขาที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย แต่เขาไม่ใช่หมาตำรวจสัตว์ ถ้าหมาตำรวจนี่ในภาษาของประเทศมึงเนี่ย มึงจะเป็นอะไรกับสิ่งที่เป็นทางของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะถ้าบอกว่าผู้หญิงเป็นหมาตำรวจมึงจะไอ้เหี้ยสัตว์ มึงจะใช้เขาไปกัดใครมึงจะใช้ทำในสิ่งไอ้เหี้ยสัตว์เลย มึงจะเข้ามาตอแหลในสิ่งเป็นไหน เขาก็บอกลูกก็มีครอบครัวเขาก็มี เขาเลยบังเอิญในคืนทางเป็น ใช่เขาเรียกว่าทางเป็นไหน คือไงมันเป็นหน้าที่ที่อยู่ในหลักเป็นเนี่ย ทีนี้เหี้ยพวกนี้ก็ไปเกาเหลากับเนี่ยคนในหมู่บ้านไอ้คือเกาเหลาคนในบ้านในด้านที่เป็นระบบของ อีซูซุไอ้คือในด้านเป็นระบบที่เป็นเนี่ย เขาว่าไงเป็นหนึ่งในหลักเป็นเนี่ย งั้นเป็นแก๊งเจออนเจออนอะไรเนี่ย คืออีซูซุอะไรคือประเทศเพื่อนบ้านนี่คือทางที่เป็นระบบของไง เคยเห็นอยู่เมื่อก่อนตอนนี้ก็ไปซื้อกับข้าวแถวไอ้บึงทุ่งสร้างไอ้ ใช่แถวไอ้บึงหนองโคตรบึงหนองโคตรตรงนู้น มันก็มีผัวหรือผัวเขาขับ คล้ายๆรถสีแดงไอ้รถสีทองที่เป็นในหมู่บ้านของบ้านเจ๊อ๋องอะ คล้ายๆกันอันนี้คือด้านที่เป็นไหน ก็เลยให้พาคนไปทำในสิ่งที่เป็น ดีหรือไม่ดีผิดหรือถูกมันอยู่ในหลักเป็นมุมมองของ มึงเอาคำว่าเจ้าหน้าที่มาอ้างเพราะนั่นคือทางที่เป็นระบบของ อะไรคือปปสอะไรคือสปป อะไรคือทางที่สปปนี่คืออะไร ทิศทางที่อยู่ในหลักเป็นสองสองที่เป็นฝั่งทางนู้นกับฝั่งทางนี้ ประเทศกับประเทศอะไรคือทางไม่แตกต่าง ที่แตกต่างคือทิศทางของทางกับการขับเคลื่อนของรถยนต์ที่เป็นเนี่ย คือด้านที่ต่างคือด้านที่เป็นป้ายทะเบียนสีเหลือง ป้ายที่เป็นสีเหลืองคือป้ายที่เป็นระบบของ คนให้มันเป็นถาวรนี่คือช่วงเวลาที่เป็นแนวทางของไง การเดินทาง ไอ้เหี้ยที่อ้างว่าเป็นพุ่นละอ้างว่าเป็นเมืองทองธานี อะไรคือของเมืองทองธานีอะไรคือของทางเมียนมาที่เป็นเนี่ย ก็ภูเขาทองอะไรคือตาติสมบูรณ์ในคือทางเป็นของชาวจีนเนี่ย กรุณาอย่าอันนี้ได้เพราะคำว่าเมืองทองยูไนเต็ดอะไรคือเมืองทองยูไนเต็ดคือคู่ที่เป็นคู่ของทางที่เป็น เจดีย์อะไรคือเจดีย์เป็นเมืองทองเจดีย์ภูเขาไฟอ่ะไอ้ภูเขาทองที่เป็นเนี่ย สัญลักษณ์อะไรคือแนวทางที่เป็นสัญลักษณ์ของทางที่เป็นเนี่ย Golden time Golden time Golden จะพูดว่าเป็นของทางเมียนมาเหรอ มันก็ไม่ต่าง อันคือแนวทางที่เป็นระบบของความเชื่อ เอ้ยนะ มันจะพูดยังไงนะ แต่กรุณาอย่าให้มันทุเรศไปมากกว่านี้กับสิ่งที่เป็น โอ้เนี่ย อะไรคือสัญลักษณ์ผีเสื้อแปลว่าอะไร เป็นหลอกคนละพ่อมันใจกับ butterfly อะไรคือหลัก butterfly อะไรคือ butterfly อะไรคือ butter อะไรคือเนย อะไรคือการสร้างตัวตนของไอ้ตัวตน อะไรคือการ fly ความรู้สึกที่เป็นอิสรภาพในช่วงเวลาเป็นการทำงานคือยังไง สิ่งของเขาไม่มีใครบังคับเขาเนี่ย ถึงเป็นปัญหาในสิ่งเป็นจะยัดเยียดให้เป็นปัญหากับเนี่ยจะเป็นไง อะไรคือชาว สปป. มึงดูนะคิดนะที่เป็นไง อะไรคือแนวทางที่เป็นระบบของแบบไหน ดูใน เอาคิดว่าเขามีเมียแค่นั้น โอ้ย กูว่ามันเยอะเลย แต่ในทางที่เป็นระบบของไง เข้าวินนะ ไอ้สัตว์เหี้ย วินเนี่ย เข้าเบิร์ด เข้าเบิร์ดใคร กิ๊กไง คืออะไร กักไง นะ ขายที่ขายนาไปแต่งเมียแต่งใครน่ะ นั่นแหละ ทีนี้ก็ทำในสิ่งที่เป็นระบบของ ดูเยอะหน่อยเนี่ย ทีนี้ก็ไอ้นั่น เอาอยู่ในกำมือคืออะไรในกำมือ รีโมทกดไอ้นู่นนี่ ลูกนั่นนี่ สัตว์เหี้ย หน้าปีไปสัตว์บางอย่าง